พลังงานวันนี้นะคะ ฝันอยากจะได้สิ่งนี้มาครอบครอง ฝันอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสิ่งนี้ ตอนนี้ก็เลยมีความวิตกกังวล ความเครียด ความคิดมาก สื่อก็คือใจว้าวุ่น ความรู้สึกว้าวุ่น ความคิดว้าวุ่น และอยากจะหาที่ระบาย หาที่ปรึกษา หาทางออกประมาณนั้นนะคะ พลังงานนี้อาจจะเป็นพลังงานของคุณ หรือใครบางคนที่รู้สึกต่อคุณ ใครบางคนที่รู้สึกต่อคุณ หรือคุณอาจจะรู้สึกต่อใครบางคนก็เป็นได้นะคะ เพราะเป็นพลังงานที่สื่อว่าเนี่ยนะคะ คืออยากได้สิ่งสิ่งนี้นะคะ ถ้าพลังงานนี้เป็นพลังงานของใครสักคนหนึ่งที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ คนคนนี้นะคะ เขาอยากจะเอาชนะใจคุณ อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ อยากได้คุณมาครอบครอง ตอนนี้ใจเขากำลังว้าวุ่นกำลังพยายามทำใจตัวเองให้สงบ ไม่ว้าวุ่น ไม่ได้คิดมาก ไม่ได้กังวลเรื่องเกี่ยวกับคุณน่ะ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่คิดที่อยากจะเอาชนะใจสักคนหนึ่งหรืออยากจะได้คนคนนี้เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ อยากจะหาวิธีการว่าจะทำยังไงถึงจะได้สิ่งสิ่งนี้มาครอบครอง ซึ่งมันก็คิดเยอะมันก็ว้าวุ่นนะคะ จึงต้องมีการนำเรื่องราวของสิ่งที่อยากจะได้ครอบครองเนี่ยไปพูดคุยกับคนอื่นเนี่ยนะคะ เพื่อที่อยากให้มันไหลโฟไปตามทิศทางที่ใจต้องการ เพราะตอนนี้ใจคิดว้าวุ่นเหลือเกิน อยากจะได้มาครอบครอง อยากเป็นเจ้าของสิ่งสิ่งนี้ นั่นก็คือหัวใจและความรู้สึก จึงต้องมีการนำเรื่องราวของคุณไปพูดคุยกับคนอื่น หรือไปปรึกษาเพื่อที่จะหาทางออกนั่นแหละนะ ถ้ามองดูนะคะ ถ้าไม่ใช่พลังงานของเขา มันอาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้ ที่คุณรู้สึกว่าชอบคนคนนี้ ถูกใจคนคนนี้ อยากเอาชนะใจเขา อยากได้เขามาครอบครอง หรือมันอาจจะเป็นพลังงานของใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกแบบนี้กับคุณ อยากจะเอาชนะใจคุณ อยากจะได้คุณเป็นแฟนนะคะ ใจว้าวุ่น คิดหนักคิดเยอะ ถึงต้องเอาเรื่องราวของคุณไปเล่าให้คนอื่นฟัง เพื่อที่จะหาวิธีการที่ให้มันไหลไปตามความต้องการที่อยากจะให้เป็น ถ้าไม่ใช่เขาก็คุณแหละ มาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มาฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีไปด้วยกันนะคะ เป็นการเล่าเรื่องราวผ่านหน้าไพ่ที่เปิดขึ้นมาเนาะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะคะ ที่อาจจะได้กำลังใจดีๆ กลับไปเนาะ หน้าไพ่ที่ขึ้นมาในตอนนี้มีพลังงานของชาวราศีเมษนะคะ พลังงานผู้ที่เกิดวันอังคาร พลังงานผู้ที่เกิดวันพฤหัส และพลังงานของชาวราศีกันนะคะ พลังงานไพ่ชัดมากนะคะ ความรู้สึกว่าคิดเยอะคิดมาก ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะใจว้าวุ่นคิดถึงแต่เขา เพราะรู้สึกว่า รักมากคลั่งมากหลงมากอะไรประมาณนี้ ถ้าไม่ใช่คุณก็คือเขาคนนั้นแหละนะคะ เหมือนมองไปที่อนาคตน่ะ มองว่าในอนาคตอยากจะได้คนคนนี้เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ ถ้ามองคือรักมากอยากจะสารภาพแต่มันมีบางอย่างกั้นอยู่ ซึ่งบางทีนะคะ คนคนนี้คนที่เขาเอาเรื่องราวของคุณไปปรึกษาหรือไปพูดคุยกับคนอื่น มองว่าตัวเขาอะถ้ามองดูเขาเป็นคนนิ่งๆ คนอื่นมองมาที่เขา หรือพลังงานถ้ามันเป็นพลังงานของคุณเนาะเหมือนมองมาที่เขาหรือคุณแหละ จะดูเป็นในสภาวะที่แบบนิ่งๆ คือเป็นคนที่จริงจังในเรื่องของงานในเรื่องของธุรกิจ แทบจะไม่เห็นโมเมนต์หรือมุมมองโรแมนติก หรือในลักษณะที่แบบมองคุยในเรื่องของความรัก แต่ก็จะเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นเป็นอย่างดี แต่พอมาถึงคราวตัวเองนะคะ พลังงานคนคนนี้กลับรู้สึกว่าไม่กล้าไม่กล้า ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอ่ะ แต่รู้สึกได้ว่าอยากจะเอาชนะใจคนคนนี้เหลือเกิน นะคะ ถ้าเป็นคุณก็เหมือนกัน คุณอาจจะรู้สึกถูกใจใครสักคนหนึ่ง คนอื่นมาปรึกษาเรื่องความรักนะ เพราะคนอื่นก็มองว่า คือคุณเป็นคนเก่งในเรื่องของงาน เป็นคนนิ่งๆ ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดี แต่พอถึงคราวตัวเองที่แบบชอบหรือว่ารักคนเนี้ยกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยรักมากอยากจะเอาชนะใจเขา อยากจะได้เขามาอยู่ในความสัมพันธ์ อยากจะครอบครองเขาทั้งตัวแล้วก็หัวใจ แต่กลับกลายเป็นว่าไม่รู้จะทำยังไงดีอะถึงจะเอาชนะใจเขาได้ ก็เลยว้าวุ่น ท้ายสุดแล้วก็เลยต้องแบบหาคนปรึกษาหาทางออกเพื่อที่อยากจะได้คนคนนั้นนะคะ ถ้าเป็นเขาคนนั้นก็คือสื่อถึงเขาอยากจะได้คุณเป็นแฟนหรือเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหัวใจและตัวของคุณนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นคุณก็พลังงานสลับกันนะคะ คุณอาจจะกำลังปรึกษาคนอื่นว่าเฮ้ยฉันชอบคนนี้ ฉันอยากจะได้คนนี้มาเป็นแฟน ฉันอยากจะเอาชนะใจคนนี้ ฉันจะทำยังไงดีอ่ะ ด้วยความที่หนึ่งล่ะ ตัวคุณเองหรือว่าตัวเขาเองนะคะ เขาคนนั้นที่เอาเรื่องราวของคุณไปปรึกษาคนอื่น เพื่อที่อยากจะเดินหน้าสานความสัมพันธ์นะคะ ตัวเขาอ่ะคือ มุ่งหน้านะคะ มุ่งหน้าเป็นอะไรที่แบบชัดเจนว่าคุณคือคนที่ใช่แล้วแหละ หรือถ้าเป็นพลังงานของคุณน่ะ มันก็เป็นความรู้สึกที่คุณมองว่าคนนี้คือคนที่ใช่แล้วแหละ ฉันจะเดินหน้าจีบเขายังไงนะคะ มองว่าบางทีคนคนนี้เขามีความเป็นผู้ใหญ่ มีความนิ่ง มีสภาวะความเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นจะมาทำเป็นโรแมนติกจีบต้อๆแต๊ะๆก็แบบคือยังอยู่ในสภาวะความเป็นอีโก้อะยังแบบ keep look อยู่อะหรืออาจจะเป็นคุณก็เป็นได้นะ ถ้าคุณถูกใจใครสักคนหนึ่งแบบยังรักษาภาพลักษณ์อยู่อะยังไม่ได้แบบเป็นในสภาวะที่กล้าเปิดตัวว่าชอบ หรือเดินเข้าไปแบบบอกรักตรงๆ หรือบางทีอาจจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกันนะคะ บางครั้งอาจจะสื่อถึงทำโปรเจกต์ทำธุรกิจร่วมกันเนาะซึ่งถ้าเป็นคุณนะคะ มันอาจจะมีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่แบบยังไม่กล้าที่จะเดินหน้าหรือว่าลุยอย่างชัดเจน แต่ใจอ่ะค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ เหมือนกันถ้าเป็นพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นที่ เขากำลังว้าวุ่นใจ เพราะเขารู้สึกดีกับคุณมาก เขาอยากจะเดินหน้าจีบคุณ อยากจะชนะใจคุณ อยากจะได้คุณเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน แต่อาจจะติดด้วยหนึ่งล่ะ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณอาจจะเป็นในสภาวะที่จะเดินหน้าจีบยังไง อาจจะเป็นความรักต่างวัยอะแต่เขามองว่านะคะ มันเหมือนกับเนี่ย ถ้าบางทีสิ่งที่เขาพูดไปเพราะในพลังงานของ The Tower มองว่าสิ่งที่เขากลัวนะ ถ้าเขาบอกอะไรบางอย่างคุณไป อาจจะสื่อถึงสารภาพความในใจหรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้ หรือมีบางอย่างแหละที่มันมีความกลัวในใจคนคนนี้ที่เขารู้สึกว่าถ้าคุณรู้หรือบอกคุณไปอ่ะบางทีความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือในอีกใจหนึ่งเขาก็คิดว่าลดความเป็นอีโก้ลงดีไหม นะคะ ลดความเป็นอีโก้ลง ยอมไปสารภาพตรงๆ คุณอาจจะให้โอกาสก็เป็นได้ นะคะ ซึ่งคนคนนี้ถ้ามองดูเขาตั้งใจที่จะเดินหน้า เขาซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของเขานะคะว่า รักครั้งนี้ เขาจริงจังแล้วก็เชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองแล้วว่า นะคะเขาใช้เวลาคิดทบทวนมาเยอะเหมือนกันนะคะ คือตอนแรกอะไม่กล้าที่จะปรึกษาใครหรอก เพราะดูแล้วคนคนนี้น่าจะเป็นในลักษณะที่มีแต่คนเข้ามาปรึกษาในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องต่างๆบลาบลาบลาหรือบางทีอาจจะเป็นคุณก็เป็นได้นะคะ คือแบบว่ามีแต่คนเข้ามาปรึกษา แต่พอมาถึงคราวตัวเองอะกลายเป็นว่าเอาไงดีเนี่ยอะไรประมาณนั้น พลังงานที่เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เอาเรื่องของคุณไปปรึกษากับคนอื่นมองว่ามันเป็นในทิศทางที่อยากจะหาทางออกว่าจะเข้าหาคุณยังไงดี เพื่อที่จะเอาชนะใจคุณหรือให้คุณรู้ความรู้สึกของเขา เพราะทุกครั้งเนี่ยนะคะ เวลาที่เขามองดูคุณหรือ อาจจะมีรูปของคุณ นะคะ คิดถึงคุณโมเมนต์ทุกครั้งอ่ะเขารู้สึกว่าคุณสดใส คุณเป็นอะไรที่ทำให้เขายิ้มได้ แม้ว่าทุกครั้งที่เขารู้สึกว่าเขาเครียดกับงาน เครียดกับสิ่งต่างๆ เรื่องราวต่างๆ แต่พอมาเจอคุณ คุณคือเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ยแหละ คนที่เขาอยากจะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นะคะ อันนี้คือความรู้สึกของเขาหรือเธอคนเนี้ยที่เอาเรื่องของคุณอะไปพูดคุยหรือว่าปรึกษากับคนอื่น นะคะ ทีนี้มาดูซินะคะว่าขอขยายไพ่ The Tower สินะคะ The Tower คืออะไรหนึ่งถ้วย อู้ The Lover ราศีมิถุน9เหรียญ The World ชัดมากเลยนะคะ มองว่าคนคนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้แบบสารภาพชัดเจนความรู้สึกจริง ๆ ที่เขามีต่อคุณน่ะ เนาะมันเหมือนว่าเขาอยากเริ่มต้นจริงจังในความสัมพันธ์นะ ซึ่งสิ่งที่เขาคาดหวังคือคุณก็รู้สึกตรงกันกับเขา เขาเองอะถ้าพูดถึงหน้าที่การงานอะเขาเป็นคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานดีคือเก่งอะ เก่งให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ดี แต่พอมาถึงในเรื่องความรักของตัวเองอะกลับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงกลับเป็นอะไรที่แบบหาทางออกไม่เจอกับว้าวุ่น อันนี้คือในความรู้สึกของคนคนนี้ สิ่งที่เขาต้องการคือเขาอยากจะเข้ามาในวงจรชีวิตของคุณ อยากจะให้คุณน่ะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งใน ชีวิตของเขา เป็นโลกของกันและกันน่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขาหวังนะคะ สิ่งที่เขาหวังเริ่มต้นความรักใจตรงกันนะคะ แล้วบางทีสื่อถึงว่าอยากจะ ให้ทั้งคุณและเขาแหละนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ตามความต้องการที่เขาอยากจะให้เป็นก็คือเนี่ยนะคะ ให้ไหลไปตามความรู้สึกของเขาอะซึ่งเขาก็กลัวเหมือนกันว่าพอสารภาพไปแล้วอะความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนไหมหรือถ้ามันมีบางอย่างที่เขายังไม่ได้บอกกับคุณทั้งหมด เขาก็กลัวว่าสิ่งที่เขาจะบอกกับคุณในอนาคตเนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเปลี่ยนไป เพราะเขาไม่อยากจะให้เกิดสิ่งสิ่งนี้ขึ้น ก็เลยทำให้คนคนนี้เอาเรื่องของคุณอะไปคุยกับคนอื่น ไปปรึกษากับคนอื่นว่า มันเป็นแบบนี้แบบนี้จะหาทางออกยังไง เพราะเขาไม่อยากที่จะให้ คุณน่ะรู้สึกไม่ดีต่อเขา นะคะ สิ่งที่เขามุ่งมั่นคาดหวัง และมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการก็คือการเอาชนะความรู้สึกเอาชนะใจคุณ อยากได้คุณมาเป็นแฟน และพัฒนาอย่างจริงจัง อันนี้คือคนคนนี้ที่เขามองและรู้สึกเพียงแต่ว่ามีความกลัว นะคะ ทีนี้มาดูสิว่าเขาจะ action ยังไงนะคะ อยากรู้ว่าเขาจะ action ยังไงเอ่ยนะคะ ตอนนี้นะคะ คนคนนี้เขากำลังหาข้อมูลของคุณนะ นะคะ สิ่งที่เขาทำได้คือสืบหาข้อมูลต่างๆของคุณผ่านโซเชียล นะคะ และพยายามที่จะคุยกับคุณมากขึ้น อาจจะผ่านโซเชียล เพราะคนคนนี้ตั้งใจมากเลยนะคะ ว่าเนี่ยเห็นไหมสองถ้วยขึ้นมา เขาจริงจังนะคะ เขาจริงจัง10ถ้วย เขา รู้สึกว่า เนี่ยมุ่งมั่นมากเลย อยากได้เธอเป็นแฟนประมาณนั้นเลยนะคะ อยากพัฒนาเป็นแฟน อยากสร้างครอบครัวที่อบอุ่น มุ่งมั่นที่จะเดินหน้าสานความสัมพันธ์ ก็เลยใจว้าวุ่นมากเลยตอนนี้นะคะ เผลอๆอาจจะมีเอาเรื่องของคุณน่ะนะคะ ไม่ใช่แค่ปรึกษาเพื่อนนะ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เผลอๆอาจจะมีไปเช็คในเรื่องของว่า ปรึกษาคุณกับดูดวงอะไรด้วยหรือเปล่าเนี่ย เพราะ The Magician ขึ้นมานะคะ พลังงานของ The Magician ไปปรึกษาผู้รู้ผู้ชำนาญ แสดงว่าคนคนนี้จริงจังมาก จริงจังที่อยากจะเอาชนะใจคุณ อยากจะจีบคุณให้ได้ พลังงานตัวนี้ถ้าไม่ได้สื่อถึงหมอดูนะคะ คนนี้สื่อถึงว่าผู้ที่เชี่ยวชาญที่ทำให้เขาค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะใจคุณได้ เผลอๆอาจจะเข้าหาคุณในสภาวะที่ใครที่สนิทกับคุณหรือทุกช่องทางแหละนะคะ เขาจะพยายามติดต่อในสภาวะที่อยากข้ามเส้นความสัมพันธ์ในตอนนี้เพื่อที่จะพัฒนา ไปสู่ คนรัก ตอนนี้ข้อมูลไหนที่สามารถรับรู้รายละเอียดเกี่ยวกับคุณเขาทำหมดเนาะเพราะเขาคาดหวังว่าคุณคือ partner ในอนาคต คุณคือคู่ชีวิตในอนาคต อยากจะสร้างครอบครัวและจริงจังด้วยดูสิ พลังงานของ The Chariot น่ะนะคะ แล้ว The Magician นี่ก็คือผู้ชำนาญการน่ะ ชำนาญการในด้านที่เขาอยากจะให้สิ่งสิ่งนั้นประสบความสำเร็จ คือเป็นคนที่เก่งอะ นะคะ ซึ่งคนคนนี้จะเป็นคนที่ทำให้เขาอะ ได้สมหวังในสิ่งที่เขาอยากจะได้นั่นก็คือการเอาชนะใจคุณ การได้คุณมาครอบครองนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นคุณก็เป็นได้ คุณอาจจะกำลังเอาเรื่องราวของเขาอะหาคนปรึกษาว่าเฮ้ยฉันชอบคนนี้มากฉันจริงจังมากฉันอยากจะได้เขาเป็นแฟนฉันมองไปถึงว่าพัฒนาแต่งงานสร้างครอบครัวกับเขาเลยนะคุณอาจจะเอาเรื่องของเขาอะไปปรึกษาเพื่อนหรือปรึกษาคนที่เชี่ยวชาญหรือว่าคนที่แบบว่าคุณมั่นใจว่าคนคนนี้ จะทำให้ฉันสมหวังในความรักนะคะถ้าไม่ใช่พลังงานของเขามันก็อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็เป็นได้นะคะมาดูซิท้ายแล้วนะคะไพ่จะให้คำแนะนำอะไรเอ่ยนะคะสิ่งที่ไพ่ให้นะคะเป็นข้อความที่สื่อว่าไม่ว่าจะยังไงนะคะไพ่ อยากจะให้คุณที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะไม่ว่าพลังงานนี้จะเป็นพลังงานคุณหรือพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นที่อยากจะเอาชนะใจคุณเถอะสิ่งสำคัญเลยก็คือให้คุณฟังเสียงของตัวเองนะคะฟังเสียงของตัวเองฟังสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้อยากจะเป็นอยากจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขเพราะกุญแจที่สำคัญที่คุณจะต้องรักษาก็คือความสุขของตัวคุณเอง หรือพลังงานอีกนัยหนึ่งนะคะสื่อว่าถ้าคุณกำลังหาคำตอบอะไรบางอย่าง แล้วยังไม่แน่ใจแล้วยังลังเลนะคะพลังงานไพ่สื่อว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรนะคะ ให้รอจนกว่าตัวคุณเองอะจะได้ข้อมูลบางอย่างที่มันแน่ชัด การได้ข้อมาซึ่งข้อมูลนั้นอาจจะสื่อถึงปรึกษาคนที่เชี่ยวชาญชำนาญในด้านนั้น นะคะหรือบางทีตัวคุณเองนั่นแหละนะคะพอใจนิ่งใจสงบบางครั้งสิ่งที่คุณกำลังหาคำตอบอะ มันอาจจะได้คำตอบในช่วงนั้นก็เป็นได้หรือบางอย่างนะคะถ้าหาแล้วมันยังไม่ได้คำตอบ บางครั้งสัญชาตญาณก็ช่วยได้ในอีกลักษณะหนึ่งนะคะพลังงานไพ่ในสิ่งที่สื่อนะคะเป็นข้อความที่บอกว่าให้ฟังเสียงของตัวเองเนาะไม่ว่าคนในเรื่องเล่า คลิปนี้นะคะที่เอาเรื่องราวไปปรึกษาคนอื่นหรือไปเล่าให้คนอื่นฟังอาจจะเป็นพลังงานของคุณหรือพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นเถอะนะคะไพ่จึงบอกว่าใดๆแล้วอ่ะนะตอนนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณก็คือ ในการตัดสินใจต่างๆให้ฟังเสียงของตัวเองนะคะกุญแจสำคัญคือใจคุณความรู้สึกของคุณที่คุณจะต้องรักษาไว้มันเหมือนกับเป็นมรดกความสุขของคุณน่ะ นะคะถ้าบางอย่างยังลังเลยังหาคำตอบไม่ได้ก็ไม่จำเป็นจะต้องเร่งรีบหาคำตอบณตอนนี้บางครั้งคำตอบบางสิ่งบางอย่างมันจะมาในจังหวะที่เหมาะสม นะคะถ้าพลังงานของคนที่นำเรื่องราวไปปรึกษาหรือไปเล่าให้คนอื่นฟังเป็นของคุณและคุณกำลังว้าวุ่นใจในการที่รู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งแล้วอยากจะเอาชนะใจเขาซึ่งพลังงานไพ่อาจจะสื่อบอกกับคุณว่าตอนนี้คุณรู้ความรู้สึกของคุณแน่ชัดแล้วว่าคุณอาจจะต้องการเขานะคะรอไปสักระยะหนึ่งเพื่อให้ตัวเองแน่ใจก็เป็นได้ว่ามันไม่ใช่ความลุ่มหลงถ้าคนคนนั้นคือคนที่ใช่มันจะมีจังหวะ ที่เชื่อค่ะว่ามันจะเป็นอะไรที่ลงตัวแล้วคุณจะได้คำตอบเองว่าเขาสนใจหรือเขาเปิดใจที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณต่อไหม หรือถ้าพลังงานนี้เป็นพลังงานของเขา หรือเธอคนนั้นที่เอาเรื่องราวของคุณไปคุยให้กับคนอื่นฟัง ไปปรึกษาคนอื่น แล้วคุณไม่แน่ใจว่าแท้จริงแล้วคนคนนี้เขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณ เห็นมีคนบอกว่าเอาเรื่องของคุณไปพูดให้คนอื่นฟังไปปรึกษากับคนอื่น เขามีเจตนายังไง ซึ่งมองว่าเจตนาของคนที่เอาเรื่องราวเนี่ยไปคุยกับคนอื่น หรือไปปรึกษาคนอื่นเพื่อที่อยากจะได้สิ่งสิ่งนั้นมาครอบครองนะคะ ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่เลวร้าย แต่เป็นวัตถุประสงค์ในลักษณะที่หาทางออกให้กับตัวเขาเองแหละ ให้กับปัญหาที่เจอ เพราะอยากจะได้สิ่งสิ่งนั้นมาครอบครองนะคะ ซึ่งทางออกที่ไพ่สื่อคือ ฟังเสียงของตัวเอง กุญแจสำคัญคือความสุขของคุณเอง หัวใจของคุณเองนะคะ ถ้ายังลังเลยังไม่แน่ใจในคำตอบ ไม่ต้องเร่งรีบ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างมันจะมาในจังหวะที่มันใช่แล้วก็เหมาะสม เหมือนกันนะคะ อย่างที่เราเคยได้ยินว่าความลับไม่มีในโลก ถ้ามันถึงเวลาและจังหวะที่เหมาะสม แม้ว่าความลับนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการแตกแยก แตกหัก หรืออาจจะสมหวัง หรืออาจจะเป็นสภาวะความเจ็บปวดความเสียใจ เมื่อมันถึงเวลา มันก็จะได้รู้ความจริงสิ่งสิ่งนั้นเอง อันนี้คือพลังงานที่ไพ่อยากจะสื่อนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย